Stranger to yourself. You want the girls in the past. Uh, uh, anonymous.
เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Car Block นั่นเอง แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนการทำบั๊ก อย่างเช่น บล็อกเอียงอย่างเช่นบล็อกนี้ บล็อกภายในบล็อกอย่างเช่นบล็อกนี้อยู่ด้านใน โอเคเริ่มสอนกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกก็คือ ถ้าขั้นตอนแรกขอทำเป็นบล็อกภายในบล็อกไปก่อนเลยละกันนี่ ขั้นตอนแรกเราจะทำเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขั้นตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอตอนเวลาเรา save ไม่ได้เรา save แล้วมัน save ไม่ได้ อ่าแป๊บนึง พอเรา save ไม่ได้แล้วก็มาที่ตรงนี้ปุ๊บ กด reset เสร็จแล้วก็กดประหยัด แล้วก็กดยกเลิกนี่มันก็ได้แล้วนะฮะ อันนี้คือวิธีขั้นตอนแรกนะฮะ ขั้นตอนแรกก็จะง่ายๆแบบนี้แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบล็อกภายในบล็อกนั่นเอง บล็อกภายในบล็อกก็ประมาณจะเป็นประมาณนี้ นี่ เราต้องกดตรงไหนก็ได้แต่ที่รู้ว่าไม่ต้องไม่ใช่ไอ้พวกนี้พวกนี้พวกนี้พวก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 นี้ แล้วก็ไม่ใช่ไอ้พวกนี้ด้วยไม่ใช่พวกนี้ด้วยแล้วก็ไม่ใช่พวกนี้ ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้พวกประหยัดนะหมุนอัตโนมัติจะใช้ได้ แล้วก็นี่ กดให้มันแบบว่ายังไงอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะเกือบพร้อมกันอ่ะเออ เกือบพร้อมกัน ซึ่ง มันก็จะยากนี้แหละกว่าจะสร้างกว่าจะสร้างไอ้เนี่ยได้ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ซึ่งผมขอสร้างรถพ่วงใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง เอาละฮะก็ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แหมสวยเหมือนใหม่ ซึ่งมันก็จะประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่าเราบันทึกไม่ได้ก็เหมือนเดิมนะครับแบบนี้รีเซ็ตกดประหยัดแล้วก็กดยกเลิกเอาเอามา มาที่ช่องนี้ เราต้องมีทั้งหมดสี่ช่องนะฮะไม่งั้นมันจะกดไม่ได้มันจะกดยาก นี่สี่ช่องมันก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะได้เลยเสร็จแล้วเราออกมานี่มันได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นบั๊กสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ดของปีนี้เลย โอเค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า